สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ เด็คเด็ดเจ็ดดาวกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ deck ที่ผมจะมารีวิว จริงๆ deck นี้มันเป็น deck เก่านะ ก็คือ Zoo Heal Lock คือเมื่อก่อนเนี่ยมันมันพบเห็นได้ทั่วไปใน meta นะ แต่ว่าหลังๆเนื่องด้วยว่า meta มันเปลี่ยนไปทางทางประมาณว่า deck control เยอะขึ้น แล้วก็เริ่มมีออตเมดโผล่เข้ามามากขึ้นทำให้ Zoo Warlock ไอ Zoo Heal Warlock เนี่ยมันคนเล่นเริ่มน้อยลงครับ เพราะว่า win rate มันต่ำลง แต่ว่า ตอนนี้เนื่องด้วยว่า meta อะไรๆมันเปลี่ยนมันมันเปลี่ยนอีกรอบแล้วผมเรียกว่างี้ดีกว่า ก็คือ deck นี้ก็สามารถเห็นได้ในตาม ladder บ้างแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะ craft มาเล่นเนี่ยก็ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้ามันก็จะตกป่ากันละ เราก็รอ craft เก็บ dust ไว้ทำ deck ตอนนู้นดีกว่า แต่ว่าตอนนี้ไอ deck นี้ก็คือผมเอาลองเอามารีวิวให้ดู เผื่อว่าใครเจอใน matchup หรือว่าใครมีของอยู่แล้วอยากลอง craft เล่น เอ้ยอยากลองจัดเล่นดูก็ลองได้นะครับ Zoo Lock นะครับ ที่เรียกว่า Zoo Lock เนี่ยจริงๆตามที่ผมเข้าใจนะ คือมันมาจากเกมเกมการ์ดอีกเกมหนึ่งก็คือ Magic the Gathering มันจะมี deck ที่ deck บุกค่อนข้างเร็วครับ แล้วก็ใช้ minion ที่ที่มี stat ค่อนข้างสูงในในช่วงต้นเกมนะครับ ก็คือจะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นกิ้งก่าหมาหนอนมั้งสมัยนู้นนะ ถ้าใครเล่น Magic หรือว่าถ้าผมบอกผิดอะไรก็มาคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ deck Zoo Lock โดยโครง deck ของมันก็คือจะใช้ minion เนี่ยในการถมบอร์ดแล้วก็ ใช้ damage จาก minion ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยต้นเกมถึงกลางเกมก็คือเราจะสามารถปิดเกมได้อย่างรวดเร็วก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะสามารถทำอะไรได้นะครับ และ concept deck นี้ก็คือ Zoo Heal Lock ไอตัวที่ส่วน heal ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะจะอธิบายแล้วกันนะ ก็คือ Heal Lock อะครับ มันจะใช้ combo ของการ์ดที่จะส่งผลเมื่อมีการ heal เกิดขึ้น สอง ใบก็คือใบแรกคือ Lightwarden Lightwarden บอกว่าเมื่อมี character ถูก heal ครับ ไม่ว่าจะเป็น minion ฮีโร่ฝั่งเราหรือฝั่งเขาทุกครั้งที่มีการ heal เกิดขึ้น ไอตัวนี้จะ attack บวกสองนะครับ ส่วนอีกตัวก็คือกูมีความสุข Happy Ghoul ไอตัวเนี้ยเมื่อฮีโร่ของเราได้รับการ heal ครับ ตัวนี้จากค่าร่ายสามจะเหลือค่าค่าร่ายศูนย์ก็คือสามารถลงฟรีได้ แต่ว่าเฉพาะเฉพาะ turn นั้นนะ turn ที่เราเอ่อ heal ฮีโร่ครับ ส่วนใบที่มันจะมาทำหน้าหน้าที่ในการ heal ก็จะมี สาม ใบก็คือใบแรกก็เป็น Voodoo Doctor อันนี้ก็ตรงตัวเลยลงมา heal สองให้ หนึ่ง เป้า อีกใบก็จะเป็นนี่ Fungal Enchanter อันนี้ร่ายสามลงมา heal สองให้ character ของเราทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น minion หรือฮีโร่นะครับ ส่วนอีกใบอันนี้จริงๆมันเออมันเป็นใบดูดเลือดแหละ แต่ว่ามันก็ heal heal เอ่อ heal ที่ฮีโร่เราด้วย สามารถเอามา combo กับไอ้ Happy Ghoul แล้วก็ Lightwarden ได้นะครับ ก็คือ Lifedrinker ยิง สาม ใส่ฮีโร่ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ heal สามให้ฮีโร่ฝั่งเรา หลักการเล่นของ deck นี้ก็คืออย่างที่บอกก็คือมันเป็น deck deck ต้นเกม deck aggro ก็คือ หลักการของเราก็คือเราจะต้องพยายาม ปิดเกม จริงๆจะเรียกว่าหลักการเล่นก็ไม่ถูกนะก็คือจริงๆก็คือมันคือการปิดเกมให้ได้ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะสามารถตั้งตัวได้ครับ แล้วก็การเลือก trade ของเราเนี่ย เราจะต้อง trade ไปในทางที่จะทำให้บอร์ดของเราโตขึ้นเรื่อยๆ คือเราจะไม่ใช่ไปตีหน้าฮีโร่อย่างเดียวนะ แต่ว่าเราก็คือจะต้องเลือก trade ให้มีประโยชน์กับเราที่สุดด้วยครับ หลักการเล่นของเข้าเอ่อของ deck นี้คร่าวๆก็ประมาณนี้ ยังไงเดี๋ยวเราลองมาดู gameplay กันแล้วกันนะครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าใครยังไม่มีของก็อย่าเพิ่งไป craft นะ อันนี้ผมไม่แนะนำเพราะว่าเนื่องด้วยว่าตอนนี้ deck นี้ win rate มันมันไม่ได้สูงเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แล้วก็อย่างที่บอกก็คือเมษาเนี้ยการ์ดมันจะตกป่าแล้ว meta มันจะเปลี่ยนไปแน่นอนนะครับ ยังไงเราเก็บ Dust ไว้ทำอย่างอื่นดีกว่า ก็ถ้าใครชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กด sub ด้วยแล้วกันครับผม
เมคาเทเร็กซัสพบกับจีน่า
โดนหาที่เองนะ
ปัญหาคือเล่นอะไรวะเอ่อแม่งเป็นออสมันลงมายิงผมเนี่ยแหละปัญหาเนี่ยมากๆเลย Tar Creeper จะได้ช่วยไหม ถ้าเขาเป็นออสหมัวมือนี้แล้วกันนะ ออสแม่งยิงสูดีพอสมควรเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ลิตนี้น่าจะประมาณ สี่พัน Dust นะฮะ
กำจัดให้สิ้นซาก อัศจรรย์มาก
ข้าไม่บอกใครแน่
อืม อ่าถ้าผมลงไอ้เนี่ยแม่งตายเลย หรือลงไปดีวะ ลงไม่ถูกเหมือนกันนะเนี่ย อืม ลงปั๊บแม่งยิงทิ้ง ลงนี่แล้วกัน มันต้องยิงแล้วตีอะ save ได้หน่อยนึง แล้วก็ turn สามเดี๋ยวผมลง Imp turn สองผมลง Imp พูดผิด อืม
ได้ ข้าจะจัดการให้เลย
turn สองลง Imp เพราะว่า เพราะว่าคราวนี้เขายิงอ่ะเขาจะลง minion ไม่ได้ What โอ้นึกว่ายิงไอ้นี่ อ่า เป็น Kobold Librarian นะครับ
ข้าเอาหนังสือ ได้ ข้าจะจัดการให้เลย
เจ็บตายเพราะมึงเนี่ยแหละ อืม อืม โอ้เละเทะ โอ้โหเชี่ยมึงจะโชคดีอะไรเบอร์นี้ เดี๋ยวทีนี้ปัญหาแล้วคือเขาจะลงมาแล้วก็เอาตัวนั้นยิงไงตัว มาแล้ว ฮะ ยิงก่อนค่อยลงด้วยเหรอ ตัวอะไรวะ โอเค Lightwarden ลงไปแม่งก็ตายอยู่ดี อ๋อ เอ็กซู ใช่ไหมอันนี้เอ็กผมว่าซูนี่เก่งกว่านะ เอ็กซู รู้สึกจะลำบากนิดนึงครับ คุณไม่ได้เฮ้ยผมเพิ่งได้ quest ร้อยเนี่ยตอนนี้ผมมี quest ร้อยอยู่เนี่ย เออใครแม่งพาใส่ไว้ใบเนี่ยอยากรู้จัง What
ในนามแห่งแสง
เดี๋ยวแม่งน่าจะยิงผมชิบหายแล้วอะ เฮ้ยมึงโชคดีไปวะเนี่ยเหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนยิงสองสนามอ่ะ What อืม มันเป็น spell break ซะเยอะแหละปัญหาเลยฮะ ก็จะเป็นกับดัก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 เนาะ หึ อะไรวะเดี๋ยวกัน เฟมาไตเหรอ อะไรวะ ฮึ ก็ไม่ได้ว่านะไม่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 เป็นไรเลยแหละอ๋อโอเคเลยแหละ อีกใบอะไร ปึ้งปึ้งปึ้ง แลกกับมันเลยแล้วกันอ่ะ มันต้องบุกกันแล้วแหละผมเด็กบุกไงนี่แม่งตั้งรับอย่างเดียวเลย อืม จะน่าไล่ไหมไม่ อะไรวิ อ่า ผมต้องจ่ายจั่วหาโซฟาอ่ะ เจ็บหน่อยไม่เป็นไรมา ไหนว่าโซฟาอ้าวเชียไม่มาอีก อืมผมแม่งเล่นเสี่ยงมาวะเหี้ยเล่นผิด เลือดแม่งเหลือสิบไง จริงๆ คือเมื่อกี้มันได้โซฟามันชนะ หรือว่าเลยลงรีลอยอะไรก็ได้ก็เลยแบบ นั่นไงรักไก่กูละเหี้ย โอ้โห แม่ง คนเหี้ยอะไรแม่นได้ขนาดนี้
อนาคตเป็นของเรา แสงสว่างปกป้องข้า
อืม
นี่แหละเครื่องมือสร้างโลกข้าไม่บอกใครแน่
เมื่อกี้หน้าตีเข้าหน้ามากเลย
นี่แหละเครื่องมือสร้างโลก
Happy Ghoul นะครับ Happy Ghoul
เวทมนต์ช่วยเจ้าไม่ได้หรอก
อืม
มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
ไม่กล้าเสี่ยงไง คือเพื่อผมผมผมไม่ได้นานมากแล้วไอ้ quest ร้อย quest ห้า win ครับตอนนี้ นะมาแล้วเอาเลยเอาเต็มที่ เข้าหน้าที มันบอกสิบสามขาดหนึ่งอะดิ โอ้โห ชีวิต คือยังไงก็ตายเนี่ย
ตายซะจอมเวท
อ้าว ชนะนี่ว่ะ เอ้า ทำไมเมื่อกี้ผมนับ ผมขาดหนึ่งวะ เออสิบสี่เดี๋ยวผมบวกในสิบสามชิบหาย <laughs> พี่กูอะผมเก็บดีไหม
ปกป้องธรรมชาติ เจ้าชนะกับเมคาจารัก
คนอาจจะงงว่าทำไม อ้าว ไม่ใช่พี่กูดีว่ะ Tar Creeper Tar Creeper เก็บสิ อ้าว จริงป่ะผิดใช่ไหมครับ พอดีผมไปเอามาจากเว็บไอ้นี่ เว็บ Hard Pal อ่ะ Hard เอ้ยไม่ใช่เว็บ Hard Pal ไอ้วิกิ วิกิ วิกิเขาอัพล่าสุดไง มันประมาณ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าถ้าคิดทั้งหมดอะครับ ที่ผมดูนานนะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ <coughs> ผิดแย้งได้ครับ ผมก็นั่นแหละ ผมก็เช็คตามตามที่ผมเจอแค่นั้นเอง ไม่ได้ไม่ได้เช็คละเอียดด้วย
เอาหนังสือ
เสร็จแล้ว
Zoo Lock จะรอดหรือไม่ดูอิดอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ถ้าให้เดาก็ตอนนี้มันมี Spiteful กับ Talkwalker Malygos สอง deck Talkwalker Malygos เดี๋ยวนี้มันรวมกันแล้วอ่ะเขา ประมาณว่าอันเดียวแม่งไม่พอ ต้องมีสักสอง win condition
ข้าพบสัจธรรมในความ เสร็จแล้ว
อืม อ๋อ quest ห้าสิบมีหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เองนะครับ อ๋อหกสิบไม่ใช่เจ็ดสิบหกสิบอ๋อโอเค เขาก็จั่วเนาะ Soulfire Soulfire ผมทรง Soulfire หรือผมลง attack ดีอะ คือถ้าผมจะเอานี่ผมก็ลงไอ้นี่เลยนะแต่ว่าแบบ ผม Tar Creeper ดีกว่า
เลือดจะต้องหลั่ง
เชิญหน้าคิดว่าน่าจะเป็นจั่วแล้วก็ลงนี้นะ เฮียนี่จ่ายสามฮิวแปดนี่มันคืออะไรวะ
ในนามแห่งแสง
ไหนบอกจะจั่วก่อน
เลือดจะต้องหลั่ง มีใครเรียกหมอไหม เสร็จแล้ว
อืม set up โอเค เขายอมเสีย turn หนึ่งเพื่อ turn หน้าจะ Spread the Plague ผม
พลัง
จงเผชิญหน้ากับแสง
เลือดจะต้องหลั่ง
ห้าตัวเนาะ มา ห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าตัว ตีว่าหนึ่งสองสาม อดเลยเนี่ยเมื่อกี้ผมจะเตรียมไอ้นี่มา <laughs> งั้นงามกริปสามอะไรวะ นี่ใจคอจะ ยู ไอ กันเลยเหรอเนี่ย อืม ลงไปปั๊ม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 เยอะๆเลยกันเนาะ ขาดหนึ่งอะไร อืมทเบเดอร์เพลก คุณดอย add คุณอภินันท์ได้เลยครับผมเดี๋ยวก่อนทำไมมันเกิดอ๋อตัวนี้ตัว อืมไอ้สองตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากให้มันตายนะ
เอาอีกเอาอีก เลือดจะต้องหลั่ง
เมื่อไรจะจบสักที เมื่อไรจะจบสักที
ทีน่าสุ่ม โอ้โหเอาแล้วไง เล่นไหม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มา ไม่ใช่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่นี่หว่าโอกาสหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ชนะ มันก็มากกว่าห้าเดี๋ยวเจ้าชายสองจะตกป่าแล้วครับ มันออกไปสักทีเถอะ แต่ถามจริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวมากนะจริงๆมันก็เป็นตัวธรรมดาตัวหนึ่งครับเรียกว่างั้นดีกว่า คือแต่ว่าประมาณว่าโอเคบางทีเราเราติดภาพว่ามันลง turn สองแล้วเราแพ้อะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าเทียบกับดูอิตอโกเมื่อก่อนแล้วผมว่ามันมันยังทำอะไรได้อยู่นะ ดูอิตเมื่อก่อนไออินเนอร์เวิร์ดมันจะได้สอง เอ็ม พี ถ้าใครเล่นไม่ทันนะ turn แรกเขาจะอินเนอร์เวิร์ดเริ่มก่อน turn แรกอินเนอร์เวิร์ดลงนกชมพู กูเลิก ไอ้ยี่มันตีตั้งแต่ turn หนึ่งอะ
กำจัดให้
เป็นออสนะฮะออสก็ออสผมมีเดรดลอร์ดเดรดลอร์ดก็จะชนะทางอยู่นิดนึง
สิ้นซาก
แล้วก็มีไอ้นี่ลงตีฮิวฮิวฮิวไปเลย โอ้สวัสดีเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ใคร donate ทองคุณณัฐพงศ์มั้งครับมองไม่เห็นอีกแล้วน่าจะใช่แหละมีคนเดียวที่ donate แล้วไม่ขึ้น ขอบคุณมากครับผมไม่ได้อ่านอีกแล้ว
รายงานตัวครับ
เออ ผมอยากบอกมากว่า คนเหี้ยอะไรเขาคอยลงวะ
รับบัญชา
เขา มันมีใครคอยลง Hero Power วะเนี่ย ผมลงเพราะว่าผมคิดว่าเขามีไล่สองใบอื่นนะไม่งั้นเขาไม่น่าจะ set up ขนาดเนี้ย
มีอะไรก็ว่ามา
อย่างกูว่านะ
มีอะไรก็ว่ามา
โอ้โห นี่คือแผนของเขาใช่ไหมเนี่ย เพราะผมว่าเขาเขาร้องอ่ะ ตายไปซะ turn สี่ลงไรดิงเกอร์สีทอง <laughs> โอ้โหเยอะจัด
รายงานตัวครับ
ครับ Lifedrinker Happy กง Happy Ghoul หายเลยผมก็ไม่มาเขาเลยนะใส่ว่าวันนี้ เขาจะฆ่าไหมมาคิดกัน ผมว่าเขาฆ่านะเขาน่าจะตีตีเพราะว่าสามสามมัน trade เขาได้เยอะ หรือเปล่า
บุกนะอย่าให้มันตั้งตัว
หนอนยักษ์ทางแคบ ผมลง Chain Gang ก่อนแล้วกันนะครับ
เมื่อไรจะ
ให้เลือดมันเหลือน้อยๆก่อนแล้วผมค่อยลงไอ้นี่แต่ว่าผมจะโดนฟังเกาก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้เสี่ยงไปเลยนะ แต่ว่า ถ้าผมลงไอ้นี่มาผมฆ่าได้ตัวเดียวไงไอ้สองตัวนี้มันก็จะลุมตีผมตายแล้วก็เขาลงฟังเกามาผมก็ตายหายดิ อันนี้ยังมีเสี่ยงนิดนึง โอกาสรอดนิดนึง แต่มันจะไม่ดีตรงที่ว่า เอ็ม พี ผมเหลือแหละ ผมลงห้าเธอหน้าผมยิงผมลงหกเขาจั่วได้ไง ผมว่าเขากด Hero Power นะ อืมถ้ากด Hero Power งี้ก็ได้เปรียบหน่อย หรือเปล่าวะ
ความหวังริบหรี่แต่เราจะสู้
ตัวท้อนอีก อืมจั่วกัน
เอาหนังสือ
มัน เดดหลอดลงมามันก็ อ่ะเอาแล้วกันเนาะ มันได้สามตัว ลากไปเริ่มไม่ไหวแล้วอะ อ่ะเขาต้องนี่นี่เคลียร์ยังไงเขาต้องเคลียร์เดดหลอดนะเป็นไปไม่ได้ที่เขาไม่เคลียร์ หรือว่าเป็นไปได้วะ เออเคลียร์แปลกดีเหมือนกันนะ มันต้องเปลืองขนาดนี้เหรอวะชีวิต โอเคเข้าใจละ ก็ว่าอยู่ทำไมเราคนเราต้องเปลืองอะไรขนาดนี้
รายงานตัวครับ
เออ เป็นเอาง่ายๆแล้วกัน Lifedrinker Tar Creeper Happy Ghoul ครับ ที่เหลือก็จั่วรัวๆ เละเทะ
รายงานตัวครับ
ตอนนี้ผมไป ซี ซี เขาไม่ทันแล้วแหละไปคา control ในพวกนี้เพราะว่ามันก็โผล่มาทีละสองไง จริงๆแทบไม่มีประโยชน์เลย
ในนามแห่งแสงได้ ข้าจะจัดการให้เลย
อืม ตีตี
เอาอีก เอาอีก
อืม มาอันนี้ก็วัดกันครับผมก็ไม่รู้นะจะรอดไหม แต่ยังไงเขาไม่มีฮิวอยู่แล้วออสพาราดินไม่มีฮิวครับ ไม่มีนะ ซีเรียแอกเหรออุ้ยตลกไปแล้ว
ความหวังริบหรี่
บาคุรอก่อนครับอย่าเพิ่งไปขายตอนนี้นะบาคุรอ รอเขาตกปลาก่อนครับผม ขายหมายถึงย่อยใช่ไหม รอตกปลาก่อนค่อยย่อยครับ กูตายเหรอเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยว สิบสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าอะ เดี๋ยวนะเอาไอ้นี่มาตีเนี่ยมันค่าเท่ากันนะเว้ยเฮ้ย อ๋อ
รายงานตัวครับ
อ๋อเออถูกถูกแหมเลือดเหลือหนึ่งแล้วเลยนะ
มีไก่มะ รายงานตัวครับ
อืม Lifedrinker ผมหมดไปเลยสิอ๋อเสือกได้ Fungalmancer ชนะ โอเค